สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผมเมื่อวานนะครับผมเนาะต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ลงให้ในช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆก็คือคลิปเนี่ยโหลดไว้แล้วนะครับโหลดเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดสาธารณะเนาะก็คือว่า พอมารู้อีกทีก็คือว่าตอนแนวทางออกแล้วนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกที่ติดตามในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์เมื่อวานนี้ เดี๋ยวผมขอสรุปนะครับให้รับชมนะครับพี่ๆที่ให้เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ลงแค่ในกลุ่มนะครับ ฮานอยสตาร์นะครับให้8กับ4ผลที่ออก2 7 6 1 4นะครับใครรูดที่4เข้าไปที่4114นะครับมาสายรูดแล้วก็เจาะเนาะ ลาวสตาร์ VIP ให้6กับ2นะครับผลที่ออก5 4 5กับ8 2เนาะนะครับท่านใดรูดที่2เข้าไปที่82นะครับมาสายรูดนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบนะครับแล้วค่อยติดตามนะครับเนาะแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ วันนี้วันที่2นะครับเดือน11นะครับพี่ๆ หวยลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลข5กับเลข1นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข1 15 16 17 54 56 57นะครับ3ตัวให้ไปที่5 1 6นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์เนาะ ส่วนใน รอบ VIP นะครับ ให้ไปที่เลข0แล้วก็เลข4สายรูดให้ไปที่เลข0นะครับ02 05 08 40 42แล้วก็48นะครับ3ตัว408 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 2 นะครับพี่ๆเดือน 11 2568 เนาะก็ขอให้แนวทางเฮงๆปังๆนะครับวันนี้ที่แอดวางให้เนาะแล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะท่านใดชื่นชอบสายวิ่งสายลูดนะครับในรอบ VIP เนาะให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างเนาะว่าออกตัวไหนนะครับแล้วเลือกตัวเด่นนะครับตัวใดตัวหนึ่งเนาะไปวิ่งรูดในรอบ VIP นะครับพี่ๆเนาะสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ